เอาเมนูต่อไปอะไรพี่
น้ำตกหมูจ้า
เมนูเอ่อเมนูนี้นะครับน้ำตกหมูนะครับ
เอามันมากไหม
ผมชอบมันอยู่แล้ว
เออเอาไม่มันแล้วจะเอาทำไมวะ
เออ <laughs> เออ มาร้านนี้มีแต่รอยยิ้มและความอร่อยนะ
อ่าบันเทิงตลอดแหละ
บันเทิงตลอดครับ
ถ้าได้เจอเดอะแก๊งเนี่ย
<laughs> นี่ ได้ทั้งความอร่อยและความบันเทิง
อ่า
อ่า ให้ดูแม่ค้าด้วยนะความอร่อยอยู่ที่แม่ค้านะ
พอแล้วนะประมาณนี้
ประมาณนี้ครับอ่าเรียบร้อยไปเดี๋ยวปรุงกันครับ
เริ่มต้นที่มะนาวเลยจ้า
มะนาวจ้า
ปลานิดหน่อยเพราะว่าหมูเราปรุงแล้ว
น้ำปลาไปครับ
ชูรส จะหลายแซ่บหลายอันนี้เอาเผ็ดไหมจ๊ะ
บอกบอกบอกเพจกลางกลางกลางเลือกกลางเลือก
กลาง
กลางพี่หรือกลางใคร
กลางใครก็ได้
ถ้ากลางพี่รสชาติจะเป็นยังไง
โอ้
แซ่บใช่ไหม
แซ่บแล้วเนาะ
อ๋อ
โอ้ย
เอาครับโคเลไป ให้ดูหน้าแม่ค้าด้วยก็จะแซ่บมากเลยครับ
น่ากินไหมคะน่ากินไหมเนี่ยน่ากินไหม
ดูครับโอ้ดูความน่าทานครับ
ดูสิ
หอมหอมกันเลยครับ
อยากอยากให้กล้องมีกลิ่นเนาะ
อยากให้กล้องมีกลิ่น
เออเนี่ยหาโทรศัพท์อยู่ที่แต่พอถ่ายปุ๊บแล้วกินเข้าเลยพี่น้อง
โอ้มันก็จะอยู่ยากเด้เนี่ย
ไม่มีอ่ะ
อนาคตน่าจะมีนะครับ
มันมันจะอยู่ยากนะแบบนั้นน่ะ
เรียบร้อยครับเมนูอะไรนะพี่
น้ำตกหมู
น้ำตกหมูครับแซ่บๆครับร้านนี้ อร่อยเด็ดบอกต่อเลยนะครับร้านนี้ นี่
นึกว่าจะบอกนึกว่าจะบอกว่าอะไรเด็ดอย่าบอกใคร
อร่อยเด็ดอย่าบอกใครใช่ไหม
บอกต่อบอกต่อ ผักสวยๆเลยจ้า
นี่ผักสวยๆผักกับ
เอาแค่โหระพาก็ได้
ผักกับแม่ค้าใครสวยกันเนี่ย
ไม่ไม่เอาเลยจ้า
ผักผักผัก
เอาไหมจ๊ะ
เอาโหระพาเอาโหระพา
เออเอาไปเถอะ
กองเชียร์บอกผักนะครับ
เอาโอเคโอเค
ข้าวเหนียวอันละหนึ่งใช่ไหม
จ้าคนละชุดจ้า
พ่อกับแม่เธอนี่เมื่อไหร่จะ
เอานะ
<laughs> เรียบร้อยครับ
เอา